สวัสดีครับพี่ๆครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมเช่นเคยครับ กับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 424 แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากบอกต่อกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกัน ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเข้าไป add ไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับราคาเป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบชมถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับ ขออนุญาตพร้อมโอนนะครับไม่รับจองไม่มีเก็บปลายทางนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหล่อ พิมพ์ โมคคลาสารีบุตรนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ ครับนี่เลี่ยมวินเทจเดิมเลยนะพี่นะครับด้านหลังมีจานด้วยนะพี่นะองค์นี้พิเศษนะครับ ดูมาดูใกล้ๆนะพี่นะ เลี่ยมผิวเดิมๆนะครับพระหล่อผิวเดิมๆเลยนะครับนี่ กล่องจะมัวหรือเปล่า นะครับนี่ นะพี่นะ ไม่รู้ว่ากล้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต เช็ดกล้องแป๊บนึง นะครับ นี่ครับนะครับ เหรียญหล่อผิวเดิมๆเลยนะพี่นะ เหลี่ยมวินเทจเดิมเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ พิมพ์โมคคลาสารีบุตรนะครับ ด้านหลังมีจานนะพี่นะนี่ ด้านหลังมีจานนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะพี่นะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับเหรียญวินเทจเดิมๆเลยนะครับ เหรียญ โมคคลา เขาเรียกอะไรเหรียญ อรุณเทพบุตรหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะพี่นะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับ โอเคผ่านไปนะพี่นะ ต่อมาครับเป็น รูปหล่อปิดตานั่งบัวนะครับหลวง ปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะนี่ นะครับ โลหะเก่านะครับย่นๆนะครับพิมพ์นั่งบัวนะครับ ใต้ฐานตัดช่อนะครับเดิมๆนะครับดูนะพี่นะ นี่ฮะเนื้อเหลืองนะพี่นะ รูปหล่อนะครับ พิมพ์ปิดตานั่งบัวนะครับ นี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ นะครับด้านหลังนะครับ ปิดตาครับ ใต้ฐานตะไบเดิมนะครับนี่ตะไบช่อนะครับ โลหะเก่าจัดจ้านนะครับ ปิดตา นั่งบัวนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จนะครับ เนื้อหาก็ จะตีเข้าวัดระฆังก็น่าจะไปทางนั้นนะครับพี่นะพิมพ์ทรงเจดีย์นะพี่นะนะครับนี่ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับเนื้อหานวลหนึกนุ่มนะครับ สภาพใช้นะครับ นี่ฮะดูนะพี่นะ นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ นี่นะพี่นะ นี่ฮะเนื้อจะหนึกนุ่มนะฮะ นะครับ นะครับ สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ แม่พิมพ์วัดระฆังเลยนะครับพิมพ์นี้นะครับ นะครับนี่ ด้านหลังนะครับพระสภาพใช้หน่อยนะพี่นะนี่ เนื้อหานะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับ แต่ว่าพระก็ยังได้หนาอยู่นะครับเพราะว่าพระปกติโดยรวมแล้ว พระสมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์เนี่ยจะเป็นพิมพ์ที่หนานะครับค่อนข้างจะหนานะครับ แทบทุกองค์นะครับ ถึงว่าสภาพใช้หน่อยแต่ว่าองค์นี้ก็ยังได้หนาอยู่นะครับ ยังได้ความหนาอยู่นะครับนี่ดูฮะ นี่นะครับ ขออภัยนะครับเล็บยาวเลยยาวเร็วๆนะพี่นะ นะครับ นี่ฮะนะครับ ขอบข้างนะพี่นะนี่ นะครับขอบข้างประมาณนี้นะครับ สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ น่าจะเป็นอาจารย์นองนะพี่นะตรงนี้มีกระเทาะนิดนึงนะฮะ น่าจะเกิดจากการเข้ากรอบนะครับนี่ ฮะเพราะว่ามีฝังตะกรุดนะฮะ3 ดอกนะพี่นะ ดูนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะดูฮะ เนื้อเปิดหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์นองหรือเปล่านะพี่นะ แต่ว่ามีฝังตะกรุดนะครับนี่ ฮะ ฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุด3 ดอกนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาผิวพรรณประมาณนี้นะพี่นะ แกะออกจากตลับนะพี่นะ นะครับ ตลับก็ตลับบ้านๆนะพี่นะเป็นไอตลับแต่เลทธรรมดาแหละนะครับ นี่ฮะนะครับ อ้าวชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับตะกรุด3ดอกนะครับ โอเค องค์ต่อไปครับเป็น มเหสวนนะพี่นะ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะพิมพ์เนี้ย ดูฮะ น่าจะเป็น ชิ้นเงินหรือชิ้นตะกั่วเนี่ย ไม่แน่ใจนะพี่นะ นะครับเพราะว่าดูชิ้นยังไม่เก่งเลยนะพี่นะ ไม่แน่ว่าจะเป็นชิ้นเงินหรือชิ้นตะกั่วไม่รู้นะพี่นะนี่ ดูฮะ นี่พิมพ์ทรงก่อนนะพี่นะดูพิมพ์ทรงนะครับนี่ มีตัดช่อนะครับ นะครับ ดูนะพี่นะ นี่ เราจะเรียกว่าชิ้นเงินหรือชิ้นตะกั่วนะอย่างเงี้ยนะครับดูฮะ อันนี้ก็ออกจะแข็งอยู่นะเหมือนชิ้นเงินนะครับ ตะกั่ว ก็เป็นไปได้นะแต่ว่า ตะกั่วมันก็อ่อนอยู่นะแต่ว่าองค์นี้มัน เนี่ยผมเดี๋ยวผมลองจิกให้ดูนะครับ เนี่ยมันก็ไม่เชิงอ่อนเลยนะพี่นะนี่ ผมก็จิกดังแก๊กๆเลยเนี่ยขูด เนี่ย อาจจะเป็นชิ้นเงินหรือเปล่าพี่นะ ว่ารู้สึกจะแข็งอยู่นะ ตะกั่วน่าจะอ่อนจิกเข้ามีนั่นหน่อยนะครับ เนี่ยฮะดูฮะดูเนี่ย ฮะดูฮะ ดูเนื้อหานะพี่นะ ชิ้นอะไรไม่รู้นะพี่ตะกั่วหรือเงินนะฮะนี่ผมจิกให้ดูเลย นะครับ เนี่ยฮะพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับนี่ นะครับ ชิ้นเงินหรือชิ้นตะกั่วไม่รู้นะครับนี่ มเหส่วนนะครับ ส่วนตัวจะดูเป็นเงินหรือเปล่านะครับว่า มีความนั่นอยู่นะครับ ตัวมันจะนิ่มนะ ครับนี่ ไม่แน่ใจนะพี่นะดูเอาแล้วกันนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับประมาณนี้นะครับ องค์ต่อไปครับเป็นประภามณฑลข้างรัศมีหลังฝังตะกรุดนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะนี่ฮะดูฮะ ฝังตะกรุดนะครับองค์นี้นะครับ ฝังตะกรุดด้านหลังนะครับนะดูฮะ ด้านหน้านะฮะ หนาปึกเลยนะครับพี่นะนี่ฮะ น่าจะเป็นพระลงกรุนะพี่นะเนี่ย ดูฮะ ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับหลวงปู่สุขนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่รอยตัดนะพี่นะรอยสับนะครับนี่ นะฮะ นี่รอยสับนะครับ ฝังตะกรุดนะพี่นะนี่ ฝังตะกรุดนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อไปครับเป็น เหรียญ ที่เป็นประเด็นแล้วกันน่าจะใช่หรือเปล่านะเราไม่ได้เกี่ยวนะพี่นะเพราะว่าใครจะเป็นประเด็นยังไงแล้วแต่เขานะครับ เราอยู่แบบ สบายๆแล้วกันนะครับ เช่าหาแบบสบายใจนะพี่นะดูให้ชอบชมถูกใจทำไทยแล้วเข้ามานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่นะนะครับนี่ ดูผิวพรรณผมดูแล้วก็โอเคนะมีผิวพรุนนะครับแร่ฝังนิดนึงนะครับดู นะครับนี่ นะครับดู สวยนะครับผมดูแล้วโอเคลองดูนะ พี่ๆน่าจะชอบนะ ดูฮะ นี่ฮะนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่นะ ดูฮะผิวเป็น เขาเรียกว่าผิวแบบมะละมะละนิดๆนะฮะผิวตกทรายนิดๆนะครับ มีแร่ฝังหน่อยๆนะครับนี่ ดูแล้วผมโอเคอยู่นะ ครับดูว่าผมแล้วดูแล้ว น่าจะออกตัวได้นะครับก็เลย ลองมานะครับ นี่ดู นะครับมาดูด้านหลังนะครับนี่หูนะครับ นี่หูนะครับ ดูฮะ มีตกทรายตกแร่นิดๆนะครับผิวเป็นมะละมะละนิดนึงนะครับ ดูฮะโลหะนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่ด้านล่างนะพี่นะตัดช่อนะครับช่ออยู่ด้านล่างนะครับนี่ แล้วก็เก็บแทงตะไบนะครับพระมีตะเข็บนะครับนี่ มีรอยตะเข็บให้เห็นอยู่นะครับนี่ นะครับ นี่ฮะรอยตะเข็บนะครับรอยไม่พิมพ์ประกบแล้วกัน รอยประกบพิมพ์นะครับโอเคเนี่ยเป็นช่อนะครับตัดช่อด้านล่างนะครับ นี่ฮะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ องค์ต่อมาครับเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับออกวัดคลองขอมนะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับนี่ นะครับนี่ ยันลึกๆเลยนะครับนี่ นะครับยันคมๆลึกๆเลยยันจมนะครับ ดูนะพี่นะ เหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อสุขนะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับ นี่ฮะบัวเล็บช้างนะครับนี่ พิมพ์ทรงนะครับนี่ ดูด้านข้างนะพี่นะ นี่ฮะ ด้านข้างนะครับนี่ นะครับด้านหลังนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับ นะครับยันลึกๆคมๆเลยนะครับ นะครับ เหรียญหล่อนะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับ น่าจะออกวัดของขอมหรืออะไรเนี่ยนะครับ หลวงปู่ศุขปลุกเสกนะพี่นะ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนะครับนี่ เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะน่าจะเรียกว่าเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ฮะ พิมพ์นี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นรุ่น9หรือเปล่านะพี่นะนะครับ ดูฮะเหรียญ ผิวก็ จะนั่นหน่อยนะพี่นะพอดีได้มาเนี่ยโดนตรงแก้มนิดนึงนะครับ พอดี เจ้าของไม่ได้ใส่ ถุงแยกให้นะว่าซื้อมา นี่ นะครับผมก็ใส่เหรียญมานะครับ เลยไปโดนกับองค์อื่นนะครับนี่ ดูฮะ ร่องหูลึกนะครับนี่ดูฮะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ น่าจะเป็นรุ่น9นะพี่นะ แต่ท่านก็มีสร้างหลายเหรียญอยู่นะอาจารย์ฟั่นเนี่ยนะครับก็มีหลายรุ่นอยู่นะครับ เนี่ยน่าจะเนื้ออัลปาก้านะพี่นะ อัลปาก้านะไม่น่าจะเป็นฝาบาทหรอกผมดูน่าจะเป็นอัลปาก้านะแต่ว่าผิวมันนั่นหน่อยนะพี่นะ นะครับเป็นอัลปาก้านะ ดูฮะ หูเป็นปิ้นนะพี่นะ ตรงนี้ก็มีปิ้นนะแต่พอดีขี้ปิ้นมันอาจจะหักไปนะครับนี่ดูนะพี่นะเนี่ยปิ้นรอบวงเลยนะ นี่ฮะดูฮะ นะครับตรงนี้น่าจะหักออกไปนะครับ ขี้ปิ้นนะครับนี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ ดูว่าลึกคมชัดนะครับ แต่ว่าผิวมันออกโดนน้ำโดนเหงื่อโดนฝุ่นหน่อยนะมันบ้านนะดูคราบจะเป็นสนิมเป็นไอคราบน้ำคราบอะไรมันเกาะนะ เป็นอะไรเป็นคราบนะครับ ผิวก็เลยไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังคมชัดอยู่นะครับ เนี่ย เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ฮะดูครับขอบตัดนะครับนี่ น่าจะเรียกว่าเนื้ออัลปาก้าแล้วนะพี่นะเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะดูนะพี่นะขอบตัดประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ นี่ สวยคมชัด นะครับ พระก็ค่อนข้างยัง ไม่ได้สัมผัสหรอกนะครับ เนี่ยพอดีเขาเจ้าของคุณ อะไรมานะอาจจะโดนสัมผัสกันนะหรือว่าจะโดนตอนผมมา ใส่กระเป๋าก็ไม่รู้นะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะ นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะพี่นะพระผงสุพรรณนะครับนี่ ผงสุพรรณดินกลองต้องตราตรึงนะครับเพราะว่าอย่างนั้นนะครับนี่ นะครับองค์นี้ดูแล้วน่าจะเป็นพิมพ์นิยมหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หน้าแก่นะครับนี่ดูครับ เพราะว่าบล็อกเป็นบล็อกไม้นะจะมีรอยเสี้ยนนะครับนี่ก็มีรอยเสี้ยนบางๆให้เห็นอยู่นะนี่ฮะ รอยเสี้ยนอย่างนี้นะครับ นะครับนี่ ดูนะพี่นะ นี่ พระผงสุพรรณนะครับ ดูฮะ ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าสวยนะหน้าตาเด้งๆเลยนะพี่นะผมว่านะครับนี่ ดูฮะ ผิวพื้นเหรียญเนี่ยพื้นองค์พระนะครับผนังพระจะมีเสี้ยนบางๆนะ เขาว่านะครับจะเป็นบล็อกไม้หรือว่านะครับเพราะว่าเป็นเส้นวิ่งนะครับ ดูนะพี่นะ นี่ฮะ พระผงสุพรรณนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูด้านหลังนะพี่นะรอยนิ้วมือนะครับ นี่ฮะ นี่รอยนิ้วมือนะครับขอบตัดนะพี่นะนี่ ขอบตัดนะครับนี่ นี่ขอบตัดนะครับคมชัดนะครับขอบตัดนะครับ เนี่ยขอบตัดนะพี่นะเขาว่าให้ตัดอย่างนี้นะตัดตัดตัดแล้วก็ตัดเหลี่ยมอีกนะครับ ตรงเนี้ยต้องยอดตรงด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามา หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะพี่นะ นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจบนะที่ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ และบรรดา FC ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับ ที่อุดหนุนผมเรื่อยมานะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขออนุญาตกล่าวครับว่า สวัสดีครับ